ครั้งที่ 320
สำหรับเรื่องของความเข้าใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมะของท่านผู้ฟังในสมัยนี้นะคะ และก็คงจะต่อไปถึงอนาคต ก็ไม่ผิดกับในครั้งอดีต เพราะว่าความเห็นถูกเนี่ยค่ะ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายนักสำหรับผู้ที่สะสมอบรม ความโน้มเอียงที่จะเห็นผิด สำหรับผู้ที่สะสมความโน้มเอียงที่จะเห็นผิด ท่านผู้ฟังจะสังเกตได้ว่า เรื่องใดที่เป็นเรื่องผิด ผู้นั้นพร้อมที่จะรับทันที ง่ายเหลือเกินที่จะคิดว่าถูก เชื่อว่าเป็นความจริง เพราะเหตุว่าสะสมความโน้มเอียงที่จะเห็นผิดเข้าใจผิด แต่ว่าเรื่องใดที่เป็นเรื่องถูก เรื่องใดที่เป็นเรื่องจริง เรื่องใดที่เป็นเรื่องละเอียด บุคคลที่มีความโน้มเอียงสะสมมาที่จะเห็นผิด ไม่ยอมรับเลยนะคะ ปฏิเสธ เห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่จริง หรือว่าไม่ถูก แต่สิ่งใดที่คลาดเคลื่อนสิ่งใดที่ผิด บุคคลนั้นง่ายที่จะเชื่อ พร้อมที่จะรับทันที แต่ว่าธรรมะนั้นก็คงทนต่อการพิสูจน์ ยิ่งท่านเป็นผู้ที่ศึกษาธรรมะ ท่านก็สามารถที่จะอาศัยธรรมะที่ท่านได้ศึกษามาเทียบเคียงมาพิสูจน์ว่า ข้อปฏิบัติอย่างไร เป็นข้อปฏิบัติที่จะทำให้ปัญญาเจริญขึ้น สามารถที่จะรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงได้ สำหรับเรื่องของ บุคคลที่มีความเห็นต่างๆกันนะคะ ขอกล่าวถึงข้อความในอังคุตตรนิกาย ทัศกนิบาต อาชินสูตร ซึ่งมีข้อความว่า ครั้งนั้นแล ปริพาชกชื่อว่าอาชินะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาค ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ เพื่อนพรหมจรรย์ของข้าพเจ้าทั้งหลายชื่อว่าบัณฑิต เพราะคิดจิตตุปาทะ ได้500ดวง ซึ่งเป็นเครื่องซักถามอัญญเดรัจฉีทั้งหลาย อัญญเดรัจฉีทั้งหลายเป็นผู้ถูกข่มขี่แล้ว รู้ตัวว่าถูกข่มขี่ นี่ในครั้งพุทธกาลนะคะ ก็มีผู้ที่มีความเห็นว่า สหายพรหมจรรย์ของ ตนนั้น ชื่อว่าบัณฑิต เพราะเหตุว่าสามารถคิดเรื่องของจิต คิดจิตตุบาทได้500ดวง ซึ่งเป็นเครื่องซักถามอัญญเดรัจฉีทั้งหลาย แล้วก็อัญญเดรัจฉีทั้งหลายก็ยอมจำนนไป เพราะเหตุว่าบุคคลนั้นสามารถที่จะคิดจิตตุบาทได้500ดวง ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย ทรงจำเหตุแห่งความเป็นบัณฑิตได้หรือไม่ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค กาละนี้เป็นกาละควร ข้าแต่พระสุคต กาละนี้เป็นกาละควร ที่พระผู้มีพระภาคพึงทรงภาสิทธิ ภิกษุทั้งหลายได้ฟังพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้วจักทรงจำไว้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ถ้าเช่นนั้น เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจักกล่าว เห็นไหมคะว่าแม้แต่เพียงความหมายของบัณฑิต พระภิกษุยังต้องกราบทูลถามพระผู้มีพระภาค เพื่อให้พระองค์ทรงภาสิทธิ์ เรื่องของบัณฑิตไม่ใช่เรื่องเล็ก ต้องเป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณาให้ละเอียดด้วย ว่าจะเป็นบัณฑิตจริงหรือไม่จริง ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมข่มขี่ บีบคั้น วาทะ อันไม่เป็นธรรม ด้วยวาทะอันไม่เป็นธรรม และย่อมยังบริษัทผู้ไม่ประกอบด้วยธรรมะให้ยินดีด้วยวาทะอันไม่เป็นธรรม บริษัทผู้ไม่ประกอบด้วยธรรมะนั้น ย่อมสรรเสริญเสียงเอ็ดอึง เพราะวาทะอันไม่เป็นธรรมนั้นว่า ดูกระท่านผู้เจริญ ท่านผู้นี้เป็นบัณฑิตหนอ ดูกระท่านผู้เจริญ ท่านผู้นี้เป็นบัณฑิตหนอ สมัยนี้มีเรื่องของการบรรยายธรรมะมากนะคะ เพราะฉะนั้น มีบุคคลที่ย่อมข่มขี่ บีบคั้น วาทะอันไม่เป็นธรรม ด้วยวาทะอันไม่เป็นธรรมเช่นเดียวกัน คือเวลาที่จะกล่าวว่าบุคคลอื่นผิด คำที่กล่าวว่าบุคคลอื่นผิด ตนเองก็ผิด ผู้ที่มีความเห็นผิด และก็มีความเห็นว่าความเห็นอื่นผิดด้วย เพราะฉะนั้นก็กล่าวบีบคั้นวาทะที่ไม่เป็นธรรม ด้วยวาทะที่ไม่เป็นธรรม มีไหมคะสมัยนี้ เพราะฉะนั้นผู้ที่ไม่ประกอบด้วยวาทะที่เป็นธรรม ก็ ยินดีในวาทะอันไม่เป็นธรรมที่ข่มขี่วาทะอันไม่เป็นธรรม และก็สรรเสริญเสียงเอ็ดอึง เพราะวาทะอันไม่เป็นธรรมนั้นว่า ท่านผู้นี้เป็นบัณฑิตหนอ ท่านผู้นี้เป็นบัณฑิตหนอ เพราะฉะนั้นเรื่องธรรมะก็เป็นเรื่องที่ละเอียดจริงๆค่ะท่านผู้ฟังพิจารณาก็จะเห็นได้ว่าแม้ในสมัยนี้ก็มีนะคะบุคคลอื่นที่กล่าวว่าบุคคลอื่นผิดแต่คำพูดของบุคคลนั้นที่กล่าวว่าบุคคลอื่นผิดก็ผิดเหมือนกัน แต่แม้กระนั้นผู้ที่ ไม่เข้าใจไม่รู้ ก็ย่อมยินดีในวาทะอันไม่เป็นธรรมและก็กล่าวสรรเสริญว่าผู้นั้นเป็นบัณฑิต พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า อันหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมข่มขี่บีบคั้นวาทะที่เป็นธรรม ด้วยวาทะที่ไม่เป็นธรรม และย่อมยังบริษัทผู้ไม่ประกอบด้วยธรรมะให้ยินดีด้วยวาทะที่ไม่เป็นธรรม บริษัทผู้ไม่ประกอบด้วยธรรมะนั้นย่อมสรรเสริญเสียงเอ็ดอึงเพราะวาทะอันไม่เป็นธรรมนั้นว่า ดูกระท่านผู้เจริญ ท่านผู้นี้เป็นบัณฑิตหนอดูกระท่านผู้เจริญ ท่านผู้นี้เป็นบัณฑิตหนอ พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า อันหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมข่มขี่บีบคั้นวาทะที่เป็นธรรม ด้วยวาทะที่ไม่เป็นธรรม และย่อมยังบริษัทผู้ไม่ประกอบด้วยธรรมะให้ยินดีด้วยวาทะที่ไม่เป็นธรรม บริษัทผู้ไม่ประกอบด้วยธรรมะนั้นย่อมสรรเสริญเสียงเอ็ดอึงเพราะวาทะอันไม่เป็นธรรมนั้นว่า ดูกระท่านผู้เจริญ ท่านผู้นี้เป็นบัณฑิตหนอดูกระท่านผู้เจริญ ท่านผู้นี้เป็นบัณฑิตหนอ สมัยนี้มีไหมคะ มีวาทะที่เป็นธรรม แต่ว่าผู้ที่มีวาทะที่ไม่เป็นธรรม ก็ยังกดขี่บีบคั้นวาทะที่เป็นธรรมนั้นด้วยวาทะที่ไม่เป็นธรรม แต่ผู้ที่ไม่รู้ไม่เข้าใจ ผู้ที่ไม่ประกอบด้วยธรรมะก็ย่อมสรรเสริญเสียงเอ็ดอึงเพราะวาทะอันไม่เป็นธรรมว่าท่านผู้นั้นเป็นบัณฑิตหนอท่านผู้นั้นเป็นบัณฑิตหนอ มีไหมคะอย่างนี้ ตั้งแต่ในครั้งโน้นจนถึงในครั้งนี้และก็ในครั้งต่อไป และท่านผู้ฟังอย่าคิดว่า ไม่ใช่เรื่องนามธรรมและรูปธรรมนะคะเป็นนามธรรมเป็นรูปธรรมที่ประกอบด้วยความเห็นผิด เป็นเหตุให้วจีทุจริตเกิดขึ้นเพราะเหตุว่าเมื่อมีความเห็นผิดซึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิ กายก็ย่อมผิดวาจาก็ย่อมผิด สิ่งใดที่เป็นธรรม แต่ว่าผู้ที่มีวาทะที่ไม่เป็นธรรมก็ยังบีบคั้น กดขี่วาทะที่เป็นธรรมนั้น ด้วยวาทะที่ไม่เป็นธรรม แต่ว่าผู้ที่ไม่ประกอบด้วยธรรมะก็ย่อมสรรเสริญเสียงเอ็ดอึงว่าผู้ที่มีวาทะไม่เป็นธรรมนั้นเป็นบัณฑิต ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า อันหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมข่มขี่บีบคั้นวาทะที่เป็นธรรมและวาทะที่ไม่เป็นธรรม ด้วยวาทะที่ไม่เป็นธรรม และย่อมยังบริษัทผู้ไม่ประกอบด้วยธรรมะให้ยินดีด้วยวาทะไม่เป็นธรรม บริษัทผู้ไม่ประกอบด้วยธรรมะนั้นย่อมสรรเสริญเสียงเอ็ดอึงเพราะวาทะอันไม่เป็นธรรมนั้นว่า ดูกระท่านผู้เจริญ ท่านผู้นี้เป็นบัณฑิตหนอ ดูกระท่านผู้เจริญ ท่านผู้นี้เป็นบัณฑิตหนอ สมัยนี้มีบัณฑิตมากไหมคะ ฟังดูจากผู้ที่ศึกษาธรรมะและปฏิบัติธรรมะ ก็จะมีบางท่านที่สรรเสริญเสียงเอ็ดอึงทีเดียวนะคะว่าท่านผู้นี้เป็นบัณฑิตท่านผู้นั้นเป็นบัณฑิต เพราะเหตุว่าท่านข่มขี่วาทะที่ไม่เป็นธรรมและวาทะที่เป็นธรรม ด้วยวาทะที่ไม่เป็นธรรม ตนเองเนี่ยค่ะมีวาทะที่ไม่เป็นธรรมแต่กระนั้นก็ยังข่มขี่บีบคั้นวาทะที่เป็นธรรมและวาทะที่ไม่เป็นธรรม ด้วยวาทะที่ไม่เป็นธรรมของตนเอง แต่ว่าผู้ไม่รู้ก็สรรเสริญว่าผู้นั้นเป็นบัณฑิตหนอผู้นั้นเป็นบัณฑิตหนอ เพราะฉะนั้นเรื่องของธรรมะเป็นเรื่องที่ละเอียดจริงๆนะคะ ถ้าท่านผู้ฟังไม่ตรงต่อสภาพธรรมะตามความเป็นจริง ตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว ท่านก็ย่อมจะสรรเสริญเสียงเอ็ดอึงในวาทะที่ไม่เป็นธรรม ว่าบุคคลผู้นั้นเป็นบัณฑิตหนอ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านผู้ฟังใคร่ครวญพิจารณาแล้วก็ขอให้เป็นผู้ที่ตรงต่อธรรมะ ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วและตรงต่อสภาพธรรมะที่ปรากฏตามความเป็นจริงด้วย ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า อันหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมข่มขี่บีบคั้นวาทะที่ไม่เป็นธรรมะ ด้วยวาทะที่เป็นธรรมะ และย่อมยังบริษัทผู้ไม่ประกอบด้วยธรรมะ ให้ยินดีด้วยวาทะที่เป็นธรรมะ บริษัทผู้ไม่ประกอบด้วยธรรมะนั้นย่อมสรรเสริญเสียงเอ็ดอึงเพราะวาทะอันเป็นธรรมะนั้นว่า ดูกระท่านผู้เจริญท่านผู้นี้เป็นบัณฑิตหนอ ดูกระท่านผู้เจริญท่านผู้นี้เป็นบัณฑิตหนอ นี่ท่านผู้ฟังก็จะพิจารณาได้นะคะว่าตัวท่านอยู่ในประเภทใด หรือว่ามิตรสหายของท่านอยู่ในประเภทใด และก็ควรจะยกธรรมวินัยเป็นเครื่องตัดสิน และก็เป็นผู้ที่ตรงต่อธรรมวินัยที่ท่านศึกษาด้วย ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า อันหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมข่มขี่บีบคั้นวาทะที่เป็นธรรมะ ด้วยวาทะที่เป็นธรรมะ และย่อมยังบริษัทผู้ประกอบด้วยธรรมะให้ยินดีด้วยวาทะที่เป็นธรรมะ บริษัทผู้ประกอบด้วยธรรมะนั้นย่อมสรรเสริญเสียงเอ็ดอึงเพราะวาทะที่เป็นธรรมะนั้นว่า ดูกระท่านผู้เจริญ ท่านผู้นี้เป็นบัณฑิตหนอ ดูกระท่านผู้เจริญ ท่านผู้นี้เป็นบัณฑิตหนอ นี่เป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันซึ่งข้อความต่อไปท่านผู้ฟังจะเห็นว่าพระผู้มีพระภาค ทรงพยากรณ์ว่า สิ่งที่ไม่เป็นธรรมะ และสิ่งที่เป็นธรรมะ บุคคลควรทราบ นี่เป็นสิ่งที่ทุกท่านกำลังสนใจ ที่จะได้ทราบว่าอะไรเป็นธรรมะที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรมะที่ควรทราบ ซึ่งพระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่ไม่เป็นธรรมะ และสิ่งที่เป็นธรรมะ บุคคลควรทราบ สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ และสิ่งที่เป็นประโยชน์บุคคลควรทราบ ครั้นทราบสิ่งที่ไม่เป็นธรรมะ สิ่งที่เป็นธรรมะ สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์และสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้ว พึงปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นธรรมะตามสิ่งที่เป็นประโยชน์ ดูกระภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่ไม่เป็นธรรมะเป็นไฉน สิ่งที่เป็นธรรมะเป็นไฉน สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เป็นไฉนและสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นไฉน ไม่ทราบท่านผู้ฟังจะคิดว่าท่านทราบแล้วหรือเปล่านะคะดูเหมือนกับว่าพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมะที่ง่าย และก็เป็นธรรมะธรรมดาที่ท่านก็อาจจะทราบแล้ว แต่ขอให้ทราบว่าผู้ที่รู้แจ้งแทงตลอดในสภาพธรรมะพร้อมทั้งเหตุผลของธรรมะ โดยละเอียดเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังทรงแสดงธรรมะเหล่านี้ เพราะฉะนั้นธรรมะเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควรแก่การที่จะได้ทราบควรแก่การที่จะประพฤติปฏิบัติตาม พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่ไม่เป็นธรรมะเป็นไฉน สิ่งที่เป็นธรรมะเป็นไฉน สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เป็นไฉน และสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นไฉน ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความเห็นผิด เป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมะ ความเห็นชอบเป็นสิ่งที่เป็นธรรมะ อกุศลธรรมอันลามกมิใช่น้อยที่เกิดขึ้นเพราะความเห็นผิดเป็นปัจจัย เป็นสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ส่วนกุศลธรรมมิใช่น้อยย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะความเห็นชอบเป็นปัจจัย เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ พยัญชนะสั้นแต่เป็นสิ่งที่ทุกท่านปฏิบัติอยู่ในชีวิตปกติประจำวัน ดังข้อความที่ว่าความเห็นผิดเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรม เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังมีความเห็นผิดอยู่ อกุศลธรรมอันลามกมิใช่น้อยที่เกิดขึ้นเพราะความเห็นผิดเป็นปัจจัย ถ้ามีความเห็นผิดเสียแล้วการชักชวนหรือว่าคำพูดที่ผิดก็ย่อมเกิดขึ้นทำให้บุคคลอื่นประพฤติปฏิบัติตามในสิ่งที่ผิดไปด้วย แต่ว่า ความเห็นชอบเป็นสิ่งที่เป็นธรรมะ เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ ส่วนกุศลธรรมไม่ใช่น้อยย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะความเห็นชอบเป็นปัจจัยเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ ถ้าท่านมีความเห็นชอบ โดยเฉพาะในเรื่องของมรรคมีองค์แปด เป็นผู้ที่เห็นกิเลส ว่ามีมากเหลือเกินเพราะเหตุว่าวันหนึ่งวันหนึ่ง หลงลืมสติมาก ถ้ากิเลสไม่มากจะหลงลืมสติมากไหมคะ เพราะฉะนั้นท่านพิสูจน์ธรรมะท่านเห็นธรรมะที่เป็นตัวของท่านเองจริงๆว่า เมื่อหลงลืมสติมากอย่างนี้ก็เป็นเพราะกิเลส มากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเมื่อมีความเห็นชอบมีความเห็นถูกเกิดขึ้น ท่านระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมและเจริญกุศลทุกประการ เพราะเหตุว่า ถ้าท่าน เป็นผู้ที่ใคร่ต่อการที่จะละกิเลสดับกิเลสเพราะเห็นว่าท่านสะสมกิเลสมามากเหลือเกินแล้วถ้ายังคงสะสมอกุศลกรรมสะสมกิเลสต่อไป เมื่อไหร่จะดับหมดได้สักที ทั้งๆที่อยากจะดับกิเลส และก็รู้ว่ากิเลสที่มีแล้วนี่ก็มากเหลือเกิน แต่ถ้าเป็นผู้ที่ไม่อบรมเจริญกุศลทุกประการจะดับกิเลสได้อย่างไร เพราะเหตุว่าขณะใดที่ กระทำอกุศลกรรมขณะนั้นก็เป็นการสะสมเพิ่มพูนกิเลสอีก และขณะใดที่หลงลืมสติขณะนั้นก็เพิ่มพูนกิเลสมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นผู้ที่เห็นโทษของกิเลส และก็ใคร่ที่จะดับกิเลสก็จะไม่เพิ่มกิเลสโดยการกระทำทุจริตกรรมทางกายทางวาจา เพราะฉะนั้นกุศลธรรมมิใช่น้อยจึงเจริญ ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะความเห็นชอบเป็นปัจจัย เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ ข้อความต่อไป พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความดำริผิดเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมะ ความดำริชอบเป็นสิ่งที่เป็นธรรมะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย การเจรจาผิดเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมะ การเจรจาชอบเป็นสิ่งที่เป็นธรรมะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย การงานผิดเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมะ การงานชอบเป็นสิ่งที่เป็นธรรมะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย การเลี้ยงชีพผิดเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมะ การเลี้ยงชีพชอบเป็นสิ่งที่เป็นธรรมะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความพยายามผิดเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมะ ความพยายามชอบเป็นสิ่งที่เป็นธรรมะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความระลึกผิดเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมะ ความระลึกชอบเป็นสิ่งที่เป็นธรรมะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความตั้งใจผิดเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมะ ความตั้งใจชอบเป็นสิ่งที่เป็นธรรมะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความรู้ผิดเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมะ ความรู้ชอบเป็นสิ่งที่เป็นธรรมะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความพ้นผิดเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมะ ความพ้นชอบเป็นสิ่งที่เป็นธรรมะ อกุศลธรรมอันลามกมิใช่น้อยที่เกิดขึ้นเพราะความพ้นผิดเป็นปัจจัย เป็นสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ส่วนกุศลธรรมมิใช่น้อยย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะความพ้นชอบเป็นปัจจัย เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ ดูกระภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่ไม่เป็นธรรมะและสิ่งที่เป็นธรรมะบุคคลควรทราบ สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์และสิ่งที่เป็นประโยชน์บุคคลควรทราบ ครั้นทราบสิ่งที่ไม่เป็นธรรมะ สิ่งที่เป็นธรรมะ สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์และสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้ว พึงปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นธรรมะ ตามสิ่งที่เป็นประโยชน์ คำที่เรากล่าวดังนี้นั้นเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยเหตุนี้ เรื่องของชีวิตประจำวันเรื่องของมรรคมีองค์8หรือเปล่าคะ ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ที่พระผู้มีพระภาคตรัสตั้งแต่ความเห็นชอบซึ่งได้แก่สัมมาทิฏฐิ ความดำริชอบซึ่งได้แก่สัมมาสังกัปปะ การเจรจาชอบซึ่งได้แก่สัมมาวาจา การงานชอบซึ่งได้แก่สัมมากัมมันตะ การเลี้ยงชีพชอบซึ่งได้แก่สัมมาอาชีวะ ความพยายามชอบได้แก่สัมมาวายาโม ความระลึกชอบได้แก่สัมมาสติ ความตั้งใจชอบได้แก่สัมมาสมาธิ ความรู้ชอบ ความพ้นชอบ สัมมาวิมุตติ เหล่านี้จะเห็นได้ ว่าเป็นเรื่องของความเห็นถูกในข้อประพฤติปฏิบัติที่สามารถจะดับกิเลสได้จริงๆ แต่ถ้าข้อปฏิบัตินั้นผิดคลาดเคลื่อนไม่สามารถที่จะดับกิเลสได้ อกุศลธรรมก็ย่อมเจริญ สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ย่อมเจริญ เพราะว่าชีวิตปกติประจำวันนั้นมาจากความเห็นผิด เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ผิดตามไปด้วย เพราะเหตุว่าไม่สามารถที่จะดับกิเลสได้ ท่านผู้ฟังมีข้อสงสัยอะไรบ้างหรือเปล่าคะในเรื่องนี้ เข้าใจว่าพ้น เมื่อไม่พ้น แต่เข้าใจว่าพ้นค่ะ ก็เป็นการพ้นผิด
ผมขออภัยท่านผู้ฟังด้วยนะ ปัญหาที่ผมจะถามเนี่ย รู้สึกว่ามีผู้ถามบ่อยๆครับแต่ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี คือวิธี การเจริญสตินะ ผมยังไม่ทราบว่าเจริญยังไง อาจารย์อธิบายว่าเวลาเจริญสตินี่ ให้กำหนดที่ อารมณ์ที่มากระทบนะ เช่นสิ่งที่มากระทบทางตา ทางหูเป็นต้นนะ พิจารณายังไงครับสิ่งที่มากระทบเนี่ย
การปฏิบัติธรรมะนี่นะคะ ต้องตรงกับปริยัติด้วย